คลิปนี้จะแสดงการแก้ปัญหาในกรณีที่เราเพิ่มไฟล์ mp3 เข้าไปที่ Camtasia Studio ไม่ได้ คือเมื่อเราลากไฟล์ mp3 เนี่ยไปใส่ที่ clip bin ก็จะเกิด Error อย่างนี้ขึ้น วิธีแก้ไขในที่นี้เราจะใช้โปรแกรม Audacity หลังจากที่เราเปิดโปรแกรม Audacity ขึ้นมาแล้วก็ให้ลากไฟล์ mp3 ที่มีปัญหาเนี่ยไปใส่ในโปรแกรม Audacity จากนั้นก็เลือกไปที่เมนูไฟล์เลือก Export ก็ดูว่าเราจะส่งออกเป็นไฟล์ mp3 หรือว่าเว็บ ในที่นี้เลือกเป็น mp3 ดังนั้นใน Save as Type ก็ให้เลือกเป็น mp3 ไฟล์ แล้วก็ตั้งชื่อในช่อง File Name แล้วคลิกไปที่ Option ก็ไปเลือก Bitrate Mode ในที่นี้ก็เลือกเป็น Constant Quality ก็เป็นกี่ Kbit แล้วก็เลือกเป็น Stereo แล้วก็คลิกปุ่มโอเค คลิก Save คลิกโอเค Audacity ก็จะทำการส่งออกไฟล์ในหน้าต่างของโปรแกรมเนี่ยไปเป็น MP3 จากนั้นเราก็จะสามารถลากไฟล์ที่เราได้แปลงมาใหม่จาก Audacity นั้น เข้าไปที่คลิปบินได้